ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาวSevenKnightด้วยครับผม วันนี้เราก็อยู่กับหอใต้ดินของผมชั้นที่ 23 ก็ไปเริ่มกันเลย ชั้นที่ 23 ครับผมศัตรูก็มีเลือดประมาณ 30,000 พลังโจมตีประมาณ 16,000 ครับผม พลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ 5,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะเอาตัวที่ลดพลังป้องกันมาครับผม ก็ตามนี้ได้เลยศัตรูมีทะลุ buff สลับแผน stun เร่ง turn stun หมูครับผม แล้วก็ตีหลายฮิต มีเร่ง turn แถมติด เลือดไหลด้วยครับผม มี เพิ่ม cooldown ตัวสำคัญเลยเนี่ย แล้วก็มี ต้านความเสียหาย 2 turn เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมีตัวเร่ง turn อย่างน้อย 2 ตัวลงในทีมครับผม โดยทีมที่ผมจัดก็คร่าวๆตามนี้ได้ผม เน้นใช้ทีม speed แล้วนะ เพื่อที่จะจบภายใน 3 นาที ถ้าเกิดจบได้นะ แล้วก็ quest อีก quest นึงคือสมาชิกต้องรอด 1 ตัวขึ้นไป อันนี้ไม่น่ามีปัญหาผม ถ้าเกิดผ่าน ปรับ passive ตามนี้ได้เลยผมคร่าวๆ ไปไม่เป็นการเสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม เปิดมาผมก็คงจะ burn เกาะ 2 ตัวหลังไว้ก่อนนะผม แล้วก็ใช้ลินโจมตี ใช้เทโอแล้วนะใช้คาม่าอะไรนะผมในการ burn เกาะ แล้วก็ลินสา skill ดันเปิดมาตีนาจาก่อนนะผม ผมอาจจะหยุดมากครับผมเพื่อทำจังหวะ ช้านิดนึงนะผม โอ้ทะลุ buff มาผม โอเคอยู่ ลินใช้ skill ไป น่าจะโดน 4 ตัวบนผม แล้วก็เตรียม น่าจะเร่ง turn ได้เลยครับผม เพิ่ม cooldown ไปด้วย 4 ตัวบนไหม โอเคผม 4 ตัวบน โอ้เจ็บไม่เป็นไรนะผมยังมี shield อยู่ เร่ง turn ไป โดนไหม น่าจะโดนนะผม เหลือนาจาตัวหนึ่ง ตึบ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 โอเคครับ ยังได้อยู่ อ้าว ตีติดด้วยครับผม ที่เหลือก็ค่อยๆจัดการนะครับ ตีปกติก็ได้ครับผม น่าจะได้อยู่ จิ้มเข้าไปผม โอเค เตรียม turn หน้าผม ใช้ตัดไผ่อะไรเนาะ เพื่อจัดการเกาะตัวที่ damage สูงสุด เอ๊ะ ผมว่าใส่ debuff ดีกว่าครับ โอ้ โอเคผม เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ล้าง turn ไปก่อนดีกว่าครับ ให้อย่างน้อยเนี่ยเกาะยูชินมันหาย อ้าว skill มาพอดีผม ก็เตรียมใช้ skill wave ไปเลยนะครับผม ทะลุ buff มายังพอได้อยู่ โอเค โอเคอยู่ครับผม เพิ่ม cooldown ไปแล้วก็เตรียมเกาะของลินครับผม ถลุงค่าน่าจะทันอยู่ภายใน 3 นาที เตรียมเร่ง turn นะผม 3 turn ผมถือว่าโชคดีพอสมควรนะผมที่ นาจาผมไม่ได้ใช้ skill ไอ้นี่มาเลย สับแผนก็สบายๆผม 2 นาทีจบภารกิจด้วย <laughs> เราก็สามารถนำทีมนี้ไปประยุกต์ใช้กันได้ผม เรียบร้อยผมสำหรับ 9 ดาวครับผม easy easy 2 นาทีกว่าด้วยทีมนี้ 10 บี้ครับผมสบายๆไปดูชั้นต่อไปกันเลยดีกว่า ชั้นที่ 24ครับผม ชั้นที่24โอ้โห wave เดียวผมนึกว่าจะง่าย 60,000 เลือด 60,000โจมตี 40,000 พลังป้องกัน 6,000 ว้าว ถึก 2 ตัวผม มี buff เพิ่มความเสียหายจาก S มีร่างปลอมของลิง มีกัน 12 ฮิตครับผม แล้วก็ damage ที่รุนแรงจากลิน โอ้ ผมว่าคงต้องใช้ทีมสกัดจุดครับผม เพราะว่าทีม speed นี่น่าจะยากครับผมที่จะผ่าน เพราะเลือดตั้ง 60,000 เนี่ย ถ้าคนจะผ่านนี่คือต้องใส่ น่าจะต้องใส่ของมังกร 2 ชิ้นผม แล้วก็เล่นสาย critical pure ๆ แล้วก็เอา S มา buff เพื่อฆ่าจัดการ น่าจะได้อยู่ครับผม ทีม speed ก็ยังพอได้ครับ แต่น่าจะลำบากพอสมควร ผมก็คงแนะนำว่าใช้ทีมถึกสกัดจุดน่าจะดีที่สุดครับผม เงื่อนไขคือจบภายใน 3 ที่ ถ้าทีม speed ไม่น่ามีปัญหาผมสำหรับทีมถึกอาจจะมีปัญหานิดนึงครับผม เพราะว่ามีลิงกับลินที่จะต้องคอยจัดการครับผมเร่ง turn แล้วก็เคลียร์เกาะของลิน เงื่อนไขคือจัดวางอัศวินประเภทสมดุลลงทีม1ตัวสำหรับทีมถึกนี่ไม่น่ามีปัญหาผมเพราะต้องใส่ลีครับผมหรือไม่ก็อาคุมาแต่ถ้าเกิดทีม speed อาจจะต้องใส่ตัวละครตัวอื่นไว้ผมเพื่อ buff ก็คร่าวๆตามนี้กันครับผมอย่าลืมครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามทั้งใน Channel YouTube แล้วก็ Fanpage ด้วยครับผม เป็นกำลังใจด้วยในการลงหอชั้นต่อไป เจอกันพรุ่งนี้ครับผม <laughs>